あ、ちゃんと来たね。
สวัสดีนะครับ คนที่เล่นเกม Captain tsubasa zero ทุกท่านนะครับ วันนี้มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก็คือนี่แหละสามประสานของ ชูเทสึนะครับ ก็จะมีเทปเป้นะครับ มีอิซาวะนะครับ และอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นทาคิเนี่ยตัวนี้แหละนะครับ
行くぞ。それ行くぞ。俺にはでかい目標があるんだ。俺はストライカーナンバーきゅうばんを背に世界一のエースストライカーを目指すのさ。
ผมเอาบอลฟรีแปดสิบก่อนนะครับ เน็ตไม่ค่อยไวช้านิดนึงครับ ผมเองก็ไม่ได้เล่นนานนะ ไม่ได้เล่นประจำนะครับ อ๋อ พลังกายเต็มเหรอ ผมเก็บบอลดำแป๊บนึงนะครับ ดูจากชุดเมื่อกี้น่าจะเป็นมัธยมหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเข้าไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ตั๋วชมพูวันนี้ก็ได้มาเพิ่มอีกสิบนะครับ มันห้าสิบมันถึงจะกดได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ห้าสิบถึงจะกดได้รอบหนึ่งนะครับ กดฟรีเอาก่อนแล้วกัน มาดูตู้ใหม่กันนะครับ <coughs> รอบแรกก็ สามพัน แล้วเหรอ เยอะนะ อิซาวะกับเทเป้เหรอ เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดกันนะครับ ไปดูรายละเอียดดีกว่า อันนี้รายละเอียดตัวละครนะครับ อันนี้ของอิซาวะนะครับ ตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับ ก็จะเป็นมัธยมต้นนะครับ ก็คือสรุปแล้วคือมัธยมนั่นแหละนะครับ เอ็ม เอส นะครับ โอ้ บัฟเพียบเลย ถ้าเกิดจะให้มีประสิทธิภาพสูงสุดก็ต้องเอาลงทั้งสามตัวนะครับ ช่วงหลังเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็อวยมัธยมกันอะเนอะอือฮะ เพิ่มพลัง skill ห้าสิบ ให้ตนเองในช่วง match up กับสีฟ้า เจอสีฟ้าแล้วพลังเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวมันเองก็สีฟ้าก็คือเจอสีเดียวกันนะครับ ตัวนี้มันอยู่มิดฟิลด์ ดังนั้นคนที่จะปะทะกับมันได้นะครับ ก็จะเป็นมิดฟิลด์ด้วยกัน แล้วก็กองหน้านะครับ ที่ทำชิ่งกันผ่านเข้ามานะครับ เลี้ยงผ่านเข้ามานะครับ สีฟ้ากับสีฟ้า สีฟ้าช่วงหลังก็ ก็เริ่มมีนะ ก็จะเริ่มมีนะ พวกซูเปอร์ซับเนี้ย ช่วงหลังก็สีฟ้าด้วย อ่ะ โอเคนะครับ น่ะ เห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ยเชื่อมต่อกันและการบวกนะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเอาทาคิลงนะครับ ก็จะบวกอีก ยี่สิบห้า ไปแล้ว เจ็ดสิบห้า นะครับ ถ้ามีสามประสานก็บวกไปอีก ยี่สิบ มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามีสามตัวก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ง่ายๆครับ อันนี้มีปลุกพลังด้วย ดังนั้นก็คงจะขึ้นนะครับ เวล เก้าสิบ นะครับ ไปดูอีกสองตัวกันดีกว่านะครับ ผมลืมเข้าไปดูท่ามันด้วย อีซาวะเป็นท่าเลี้ยงนะครับ เพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอ ถือว่าเทพมากๆนะ ถ้าเกิดว่าเล่น เล่นทีมมัธยมอ่ะ ใครเล่นสายมัธยมเพียวๆเงี้ยนะครับ โอเค โอเค ไปดูเทปเป้กันไหม ลูกรักของเกมนี้อ่ะ เออ ไปดูกันไหมล่ะครับ อ่า เฮ้ย มันเหมือนกันหมดนี่หว่า บัฟม่วงเหมือนกันหมดเลยครับ ทุกตัวครับ บัฟม่วงเหมือนกันหมดทุกตัว สกิลก็เหมือนกัน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย มันเลียนแบบกันมา มันขี้เกียจคิดขนาดนั้นเลยเนี่ย ทาคิเหมือนกันครับ นะ เห็นไหม เหมือนกันเลยนะครับ แต่ทาคิสีแดงนะครับ สีแดง ตัวเทปเป้สีเขียวนะครับ เขียวเจอโกอะไรล่ะ ทุกวันเนี้ย โกอะไรมันมา เจอโกแดงคนชอบใช้วากากันเยอะ ลูกยิงซะด้วยนะครับ ไปเจอวากาแดงนะครับ เจอบุญฟ้าอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ คือถ้าเกิดว่าใช้ไอ้ตัวลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วากานะ ก็จะเจอเทปเป้สีเขียวตัวนี้ยิงแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจอใบนะครับ สีแดงนะ ก็ ก็แพ้สีอยู่นะครับ ก็สุ่มกันให้ได้ทุกท่านแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแบบซื้อ หกสิบ นะครับ ใครริอาจนะครับ หรือริเริ่มที่จะเล่นทีมมัธยมก็จัดไปได้เลยนะครับ อันนี้ยังเป็นตู้เก่าอยู่ที่มัตสึยาม่าเทพนะครับ อวยกันจังเลยมัตสึยาม่าเนี่ย มาบ่อยเกินนะครับ โอเคนะครับ ไปดูอีเวนต์กันดีกว่า ภารกิจนะครับ ยิงสามประตูอิซาวะศึกเทเป้ ไอ้สามตัวมันนั่นแหละนะครับ ยิงให้ประตูให้ได้แล้วกันนะครับ ซึบาสะยิงได้แปดประตูขึ้นไปชนะการแข่งขันพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง มันต้องเป็นลูกสวนไหมเนี่ย ใส่ซึบาสะการ์ดซัพพอร์ต ซึบาสะถือบอลอีกนะครับ ซึบาสะตัวเดียวยิงได้แปดลูก ดีหน่อยนะครับที่สามประสานมันไม่ระบุด้านหลังมาว่าต้องเป็นมัธยมนะครับ ดังนั้นเอาตัวไหนยิงก็ได้เวอร์ชันไหนยิงก็ได้นะครับ มีรายวันด้วยอย่าลืมไปเก็บด้วยทุกคนนะครับ วันละห้ารอบนะครับ โอเคไปดูจุดแรกของกันดีกว่านะครับ อืม ตั๋วห้าสิบฟรีหนึ่งรอบ บอลดำแลกได้ สกิล ตาสามสหาย ไม่เด็ด ไม่เด็ด ไม่เด็ดสักเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นแวบๆมีข้ามแปดเหรอ ข้ามแปดของอะไร ข้ามแปด อันนี้ข้างบนไม่มี สี่ สี่ หก หก แปด แปด เก้า เก้า สิบ สิบ เด็ดนะครับ แจ่มเลยนะครับ มีข้ามอ่ะ เก็บข้ามดีกว่านะ เก็บข้ามตั้งแต่ ตั้งแต่แปดกับสิบอ่ะ หก แปด สิบนะครับ แต่สิ่งแรกที่จำเป็นจะต้องแลกนะ ลำดับขั้นตอนนะ ถ้าเกิดว่าได้แลกมานะเล่นแบบ เขาเรียกว่าเก็บอะไร เก็บตามาเนี่ยนะครับ ลำดับแรกเลยแลกข้ามสิบก่อนนะครับ ข้ามสิบใน skill ที่เราอยากได้ ข้ามสิบเสร็จแล้วก็ข้ามแปด จากนั้นก็ข้ามหกนะครับ เรียงตามลำดับ สรุปง่ายๆก็คือแลกข้ามสิบก่อนแลกข้ามหกกันเองนะครับ แลกไอ้ตัวข้ามสิบก่อนแล้วกันจำเป็นนะครับ อืม ไอ้ตัวนี้ก็ไปแลกมาแล้วกันพวกการ์ดเนี่ยนะครับ กิจกรรมวันวาเลนไทน์นะครับ ผมเองก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับวันนี้นะครับ โอเค คงจะเท่านี้แหละนะครับ